เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Dragon Traveler นะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับพูดถึงเรื่องของมังกรนะครับหลายคนถามพี่ทำไมถึงมีมังกรหลายตัวนะครับแล้วก็หาจากไหนเนาะแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยนะครับเอาไปใช้ยังไงบ้างเนาะนะครับเอาไปคอมโบอะไรได้บ้างต้องบอกว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยนะครับบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้เนาะเพราะว่าบางทีเนี่ยนะครับมังกรแต่ละตัวกับตัวหลักที่เราเปิดมาจะปั้นนะครับมันอาจจะไม่คอมโบกันเนาะมันอาจจะทำให้ช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับเราเล่นยากแล้วก็ นะฮะยิ่งใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยนะครับอาจจะเล่นยากได้เลยเนาะนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันก่อนนะครับให้เรามาที่ตัวเอกนะครับนี่ตัวเอกของเราก็จะเป็นนี่เลยนะฮะตัวตามที่เราเลือกเนาะนะครับอันนี้เลือกเป็น ตัวผู้หญิงนะฮะแล้วก็มังกรเนี่ยเริ่มต้นนะครับเขาก็จะมีมังกรไฟให้นะครับมา1ตัวก่อนส่วนตัวอื่นเนี่ยเราต้องปลดล็อกเองนะครับโดยวิธีการปลดล็อกนะครับให้เพื่อนๆนะอันดับแรกเลยครับ ให้มาเล่นนะครับด่านตรงนี้นะให้จนจบนะครับ 8-40 นะครับเพื่อนๆจะสามารถปลดล็อกมังกรได้ พอปลดล็อกเสร็จนะครับเราต้องไปหาชิ้นส่วนมังกรนะครับเพื่อที่จะมาปลดนะครับ1ตัวจะใช้30ชิ้นส่วนในการปลดนะครับแล้วหาจากไหนได้บ้างเนาะนะฮะสิ่งที่หาได้นั่นก็คือที่กิลครับผมนะต้องมีกิลอยู่ก่อนนะครับแล้วก็ในเรื่องของการสำรวจนะครับ นี่นะฮะเราก็มาสำรวจตามแมปต่างๆนะครับก็จะมีชิ้นส่วนเนาะมีให้สู้แล้วก็มีในเรื่องของการโจมตีศัตรูเปิดหีบอะไรประมาณนี้นะครับเมื่อ เรานะครับมาเล่นที่กิลเสร็จแล้วใช่ไหมนะฮะเราก็จะได้ในส่วนของชิ้นส่วนแล้วก็จะมีในร้านค้านะครับร้านค้าเนี่ยก็จะแบ่งนะออกเป็นนะครับมีในส่วนของ เลือดมังกรนะครับเลือดมังกรเนี่ยสามารถเอาไปแปลงเป็นชิ้นส่วนได้นะครับก็คือ เลือดตรงนี้สามารถแปลงเป็นได้หมดเลยนะอย่างสมมติว่าใครที่เล่นสายธาตุไฟนะครับหรือธาตุแสงเนาะธาตุน้ำนะ ครับก็สามารถตรงนี้ไปแปลงได้เพราะว่าตรงนี้เขาสามารถซื้อได้รายวันแค่ 1,200 นะครับ 1,200 แต้มนะครับก็จะได้นะครับ แค่5เศษเนาะแล้วไอ้แต้มตรงนี้หาจากไหนใช่ไหมครับก็จากการที่เราเข้ามากดรับตรงนี้ครับนี่นะรางวัลกิลนะครับผม อ่ะทีนี้นะครับแล้วเราจะไปเริ่มปลดตัวไหนดีก่อนใช่ไหมก็จะเป็นคำถามถัดมาเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพามาดูแต่ละตัวก่อนนะครับอย่างเช่นมังกรไฟนะครับมังกรไฟเนี่ย ก็นะครับสังเกตว่าจะมีนะครับสายเนี่ย ขึ้นอยู่ตรงนี้เนาะเนี่ยมังกรไฟก็จะเล่นกับตัวที่มันเป็นเรียกว่าตัว ธาตุนะฮะ ซึ่งต้องมาดูที่ฮีโร่นะฮีโร่ในแต่ละตัวเราเนี่ยนะครับจะมีในเรื่องของธาตุใช่ไหมอย่างเช่น ตัวอีฟิตนะครับอีฟิตก็จะมีธาตุเหมือนกับธาตุไฟใช่ไหมซึ่งสามารถเล่นกับมังกรไฟได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของธาตุที่เป็น อาเคนตรงนี้เนาะก็สามารถเล่นคู่กับตัวของมังกรธาตุน้ำได้นะครับเนี่ยเนาะก็ได้เป็นพื้นฐานในการที่เราจะเลือกที่จะไปจัดทีมนะครับอย่างเช่นโพไซดอนอย่างเงี้ยโพไซดอนก็จะเป็น อันนี้ไม่ปลดเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของธาตุ element ก็คือธาตุไฟนะครับสัญลักษณ์แดงๆนี่คือจะเป็น element นะ ถ้าใครที่ไม่ทราบนะครับสามารถคลิกดูได้แล้วก็อย่างตัว sup นะฮะ เซราซาร์เนี่ยนะหรือเทพตะเกียงเนี่ยก็จะเป็นมังกรแสงนะครับเล่นคู่กับมังกรแสงได้แล้วก็เล่นคู่กับมังกรน้ำได้นะครับเราจะได้เปิดตัวแล้วก็เอามาเล่นให้มันคู่กันนะทุกคนเนาะส่วนเนี่ยตัวเอกของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของ element เผาไหม้เนาะก็จะเป็นมังกรไฟนะครับแล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมังกรเขียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานของตัวละครเนาะ ทีนี้นะครับมังกรแดงทำอะไรได้บ้างนะครับมังกรแดงเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วมังกรไฟนะมังกรไฟเนี่ยจะเป็น เริ่มเกมนะครับจะทำให้ฮีโร่นะครับที่เป็นธาตุที่เป็น element นะครับที่ในตี้ของเราเนาะนะครับได้รับมังกรคำรามนะครับแล้วก็จะได้รับพลังงานมังกรยักษ์2จุดนะครับขณะที่ไล่แล้วก็พ่นบอลไฟเนาะสร้าง damage นะครับของการโจมตีในระยะวงเนี่ย270นะครับเป็นการเผาไหม้นะครับถ้าเกิดเราอัพเพิ่มเนี่ยนะเราก็จะสามารถใส่นะครับออร่าพวกนี้ได้นะครับก็ไปปลดล็อกแล้วก็มาใส่เนาะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตามเลเวลของเรานะครับว่าเราจะเล่นตัวไหนแล้วก็เลือกมาอัพนะครับ ต่อมาก็จะเป็นมังกรน้ำเนาะนะครับมังกรน้ำหรือมังกรฟ้านะครับมังกรฟ้าเนี่ยนะเริ่มมานะครับก็จะทำให้ ฮีโร่นะครับแผนปัญญาอาเขตนะ ฝั่งเราได้รับมังกรคำรามมังกรคำรามเนี่ยจะได้ทุกตัวเลยนะมังกรจะเพิ่มนะครับคำรามให้แล้วก็ฟื้นฟูพลังงานถ้าไม่ตายเนาะนะครับ 0.1 วิก็นิดเดียวแหละไม่เยอะหรอกนะครับเมื่อไล่ใช้ skill นะ ในส่วนของพลังมังกรยักษ์นะครับอย่างน้อย2จุดเนาะแล้วก็ไล่ระเบิดเวทนะครับ1บวกเนาะแล้วก็จำนวนพลังงานที่ใช้นะครับแต่ละอันระเบิดเวทแล้วก็สร้างความเสียหายนะครับให้กับ ในส่วนของตนเนาะในฝ่ายระยะนะครับเป็นวงขนาดเล็ก 400% นะครับ ธาตุ ไม้หรือว่ามังกรเขียวเนาะมังกรเขียวเนี่ยก็จะเน้นไปทางฟื้นฟูนะครับก็จะทำให้ แผนนะครับวิญญาณวินเดอร์เนาะ นะฝ่ายเราได้รับมังกรคำรามแล้วก็จะเพิ่ม effect heal ก็คือจะไล่ heal ให้เรานะครับก็เพิ่ม 30% ขณะไล่แล้วก็จะมีฝนนะฝน heal ลงมานะครับ6วิทำการฟื้นฟูนะครับเท่ากับ 39% เนาะใครที่ เล่นสายท่านเนี่ยครับก็สามารถเอาไป combo ได้เอาไปเป็นตัวช่วย heal ได้นะครับแล้วก็มังกรในส่วนของ มังกรยมทูตนะครับเนาะมังกรยมทูตเนี่ยจะเป็น ทำให้นะครับธาตุ Otherworld นะครับเนาะจุติเนาะฝ่ายเราได้รับมังกรคำรามแล้วก็นะครับทำให้ฝ่ายเราเนี่ยอัญเชิญเพิ่มขึ้นนะ 20% ขณะขังนะตัวนี้จะเป็นแบบขังศัตรูนะครับขังศัตรูไว้แล้วก็อัญเชิญมังกรขนาดเล็ก3ตัวมาโจมตีนะครับหลายครั้งเนาะแล้วก็ทุกครั้งที่สร้าง damage นะครับ damage เวทเนี่ยจะเท่ากับในส่วนของ พลังโจมตีของฝ่ายศัตรูนะครับในวงกลมนะขนาดใหญ่มากนะครับ 65% ต่อมาจะเป็นมังกรมืดนะครับมังกรมืดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ เพิ่ม buff คำรามนะครับให้กับแผนเงานะครับเนาะ แล้วก็นะครับ เมื่อได้รับนะพลังงานนะครับท่าไม้ตายนะครับครั้งหน้าก็จะบวก1แล้วก็เมื่อไล่นะครับสุ่มศัตรู3ตัวนะครับจะเป็นการเลือกฮีโร่ก่อนเนาะแล้วก็สร้าง damage เวทนะครับให้กับพลังโจมตีนะเท่ากับของตน 300% แล้วก็ทำให้นะครับฝั่งตรงข้ามใช้พลังงานท่าไม้ตายบวก1นะครับก็คือพลังงานท่าไม้ตายฝั่งตรงข้ามก็คือจะบวกเข้าไปเนาะส่วนมังกรแสงนะครับตอนนี้น่าจะเป็นเรียกว่าค่อนข้างที่จะ meta นะเพราะว่ามีตัวใหม่อย่าง กาเบียวมาเนาะมังกรแสงนะครับก็ ที่มีแสนศักดิ์สิทธิ์นะคริสเตียนนะก็จะได้รับมังกรแล้วก็ป้องกันนะครับได้ทั้งป้องกันเพิ่มขึ้น 1.5 15% นะครับเมื่อฮีโร่ฝ่ายเรานะได้นะครับ รับนะในระยะกลางนะครับแล้วก็ได้ buff แรงจูงใจด้วยนะครับซึ่ง เพื่อนๆช่วงต้นเกมเนี่ยก็ลองดูนะว่าจะอัพมังกรตัวไหนเล่นสายไหนเนาะนะครับแล้วก็มังกรเนี่ยสามารถนะครับที่จะ พัฒนาได้ด้วยนะครับโดยมาที่ ร่างมังกรเนาะนะฮะ ขออภัย มาที่สมมติมังกรแสงเนาะก็จะไปที่อัพนะครับแล้วก็พัฒนาก็จะมีมังกรทองน้อยแล้วก็มังกรทองแล้วก็ มังกรทองตัวเต็มวัยนะครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเล่นสักระยะหนึ่งนะครับ ทีนี้เนาะทีนี้นะใครที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยนะครับก็สังเกตใช่ไหมว่ามังกรไฟเนี่ยจะเป็น element นะครับและตัวละครนะครับที่เรามีเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็น element หลายตัวอย่างเช่น อีฟิตที่เราเปิดเนาะตัวนี้เป็นตัวแนะนำนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับเนาะแล้วก็สายเติมน้อยเนี่ยสังเกตไหมว่าจะมี element นะครับก็คือ combo ได้เนาะเผาไหม้ได้นะครับแล้วก็จะมีตัวอย่างเช่นตัวเนี้ยเปิดได้ทุกคนนะครับตัวนี้ก็จะเล่นคู่กับ มังกรไฟได้นะครับหรือว่าจะเอาไปเล่นคู่กับมังกรแสงก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นสาย fighter นะอัพผู้กาซีฟิกนะตัวนี้ก็แนะนำให้อัพนะครับ ก็จะเป็นมังกรยักษ์เหมือนกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของโพไซดอนนะที่เป็นตัวระดับนะครับ EX อันนี้ก็จะมีเป็นสาย element เหมือนกันก็จะสามารถเล่นคู่กันได้นะครับเนาะ เล่นคู่กับมังกรไฟได้เลยนะครับ ส่วนตัวแท้ง แอเซนา ID นี้ไม่มีนะID นี้ก็จะมีตัวแจกเริ่มต้นเกมนะครับสังเกตไหมว่าการที่เขาแจกมังกรไฟให้เราต้นเกมครับแล้วก็ ตัวละครบางตัวเนี่ยนะครับสามารถที่จะไปเล่นคู่กับมังกรไฟได้เลยนะเพราะว่าเป็นสาย element เหมือนกันนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นมังกรดินเนาะส่วนใหญ่ณปัจจุบันนะครับคนที่เป็นสายเติมน้อยแล้วกันก็จะเล่นมังกรไฟมังกรดินนะครับหรือว่าใครที่เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะเล่นมาประมาณ5วันแล้วเป็นสายเติมเยอะเนี่ยก็อาจจะไปเล่นมังกรแสงก็ได้นะเพราะว่าในส่วนของมังกรแสงครับเพื่อนๆสายเติมเยอะจะดีตรงที่คุณสามารถไปเล่นนี่นะครับ เซฮาซาร์เนาะเพราะเซฮาซาร์เนี่ยนะครับเป็นส่วนของ ธาตุแสงด้วยนะครับนี่นะฮะก็ combo คู่กันได้เห็นไหมนะเป็นธาตุแสง แล้วก็ตัวแท้งเนี่ยสามารถใช้เป็น อันนี้แสงไหมอันนี้ไม่แสงเนาะนะครับแล้วก็อาจจะไปเล่น เซฮาซาตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ฮีโร่ตัวอื่นเดี๋ยวไปดูในแกลเลอรี่แล้วกันเนาะตัวนี้เป็นแสงไหมเพื่อนๆสามารถกดมาดูได้นะเห็นไหมอันนี้ก็เป็นแสงนะครับ ในส่วนของอาเทนาเนี่ยนะครับ <laughs> ก็เรียกว่า2ตัวแล้วนะมีแท้งที่ดีที่สุดนะครับที่เล่นคู่กับธาตุแสงได้แล้วก็ ตัวที่เป็น support heal ที่ดีที่สุดนะครับแล้วส่วนเนี่ย ตัวนะครับกราเบียลนะฮะกราเบียลเนี่ยก็เป็นธาตุแสงนะเพื่อนๆนะซึ่งเป็น damage เวทนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะตัวนี้ก็เรียกว่า3ตัวแล้วที่จะไปเล่นด้วยกันได้ combo ด้วยกันได้นะครับแต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ช่วงแรกอ่ะก็อาจจะยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่า น่าจะเติมแล้วก็เติมเล่นนะฮะเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์เลยนะครับแล้วส่วนในการเติมแพ็คเนี่ยเราสามารถเลือกนะครับที่จะเอาชิ้นส่วนตัวละครเนาะอย่างบางคนเนี่ยก็อาจจะไม่เลือกโพไซดอนนะครับไปเลือกในส่วนของตัวแท้งอย่างของอาเทนานะเอาอาเทนามาแล้วก็มาเปิดนะครับหากาเบียลนะครับแล้วก็ VIP จนถึงเซฮาซาร์อย่างเงี้ยนะครับส่วนสายค้อนใช่ไหม เนี่ยสายค้อนก็จะเป็นตัวนี้เก่งมากครับบุนฮินเดเนี่ยนะครับสามารถเอาไปเล่นได้เลยเปิดหาบุนฮินเดนะครับ แล้วก็สายธนูจำเป็นไหมสายธนูก็จะเป็น ตัวนี้ก็ได้ครับแต่เราอาจจะไม่เล่นสายธนูก็ได้นะครับแต่ถ้าจะเล่นสายธนูก็ตัวนี้ได้ครับเป็นสายธาตุแสงเหมือนกันเนาะส่วน Assassin นะครับ Assassin ฮาเดสนี่น่าจะไม่ใช่เนาะนะฮะแล้วก็ มันจะมี แป๊บหนึ่งนะทุกคนน้องแมวนะครับใครที่มีน้องแมวน้องแมวไม่ใช่เนาะ
恨みと
นี่ฮะตัวนี้ได้ครับ
絶対に消えない。
ตัวนี้ได้อยู่นะถ้าเกิดว่าใครจะเล่นนะเป็นตัวล้วงตัวหนึ่งนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องแบบว่า <laughs> ให้ธาตุเดียวกันหมดแต่ถ้าธาตุเดียวกันหมดได้เนี่ยมันก็จะดีเนาะมันก็จะได้รับ buff นั่นเองนะครับหลักๆก็ประมาณนี้เนาะอยู่ที่การจัดทีมแล้วก็การเลือกใช้แล้วก็การปั้นนะครับอย่างของผม วันนี้ผมยืม ID คุณปินมานะจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นนะครับว่าสามารถนะครับที่จะ เลือกอัพมังกรยังไงดีเพราะว่ามังกรผมยังมีไม่ครบทุกตัวเนาะนะครับก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะอย่าง ID ผมก็เป็นสายที่เป็นสายฟรีอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องของมังกรนะครับการหามังกรแล้วก็การอัพแล้วก็การเลือกการกาชาเพื่อเอามา combo ทีมนะครับยิ่งเรา ทีมเรานะช่วงแรกเนี่ย เล่นคู่กันเนาะแรกๆนะถ้าเป็นสายเติมน้อยก็ค่อนข้างเชียร์ทีมไฟล้วนนะครับแต่ถ้าเติมเยอะเนี่ยไปเล่นทีมแสงได้นะครับค่อนข้างเก่งในระยะยาวเลยแล้วก็เล่น นะฮะยาวๆได้เลยนะครับประมาณนี้เนาะคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับBLUECHANELของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม